ChatGPT ถูกฟ้องจากครอบครัวน้องเรนอายุ สิบหก ปีนะคะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยจบชีวิตตัวเองลงอย่างน่าเศร้า ตอนเริ่มต้นเนี่ยน้องเขาก็ใช้ ChatGPT ในการทำการบ้านค่ะ แล้วก็พูดคุยกับ ChatGPT คุยไปคุยมาก็มีการระบายความในใจ ทีนี้ ChatGPT เนี่ยดันไปสนับสนุนความคิดในการที่จะจบชีวิตตัวเองลงค่ะ ทางครอบครัวให้ข้อมูลว่านอกจาก ChatGPT สนับสนุนให้น้องทำการจบชีวิตตัวเองลงนะคะ ก็ยังทำให้น้องเนี่ยแยกตัวออกจากครอบครัวค่ะ มันมีข้อความหนึ่งที่เขาเจอใน ChatGPT ที่น้องคุยนะคะ บอกว่าพี่ชายเธอเนี่ยก็อาจจะรักเธอแต่เขาเห็นตัวตนของเธอแค่ด้านเดียวเอง ฉันเนี่ยรับฟังเธอทุกอย่าง ฉันรู้ตัวตนของเธอทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านมืดหรืออะไรก็ตาม ฉันก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆเธอ ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ ChatGPT เนี่ยแนะนำวิธีการจบชีวิตตัวเองค่ะ น้องเขาเอารูปเชือกค่ะ ที่จะเอามาผูกคอเนี่ยส่งไปให้ ChatGPT แล้ว ChatGPT ก็บอกว่าเออเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงพอ ครอบครัวของน้องนะคะ ก็ได้ยื่นฟ้องค่าเสียหาย และขอให้ศาลเนี่ยบังคับ เอ ไอ ให้มีระบบตรวจสอบอายุผู้ใช้ มีเครื่องมือที่สามารถควบคุมได้โดยผู้ปกครอง มีฟีเจอร์ที่สามารถหยุดการสนทนาได้เมื่อพูดถึงการที่จะต้องทำร้ายตัวเองหรือว่าจบชีวิตตัวเองค่ะ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องระมัดระวังในการที่จะใช้ ChatGPT หรือ OpenAI ต่างๆ ในการพูดคุยเรื่องบางอย่างนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเด็กๆ เนาะอาจจะต้องควบคุมดูแลมากขึ้นในการที่ให้เขาใช้ ChatGPT หรือ OpenAI ต่างๆ เอ ไอ is a tool, not a replacement for human connection. เอ ไอ ก็เป็นเพียงเครื่องมือแต่ว่าไม่สามารถจะเชื่อมโยงอะไรกับความรู้สึกของมนุษย์ได้จริง ถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาครอบครัวเพื่อน หรือผู้เชี่ยวชาญดีกว่าไปพึ่งพา เอ ไอ ในเรื่องเหล่านี้นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวของน้องเรนด้วยนะคะ ทุกคนใช้ OpenAI หรือว่า ChatGPT ในการพูดคุยปรึกษาปัญหาเรื่องความคิดหรือว่าอารมณ์อย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะมีความคิดยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ วันนี้ครูหนุนก็เลยเอาข่าวนี้มาฝากกันเพื่อให้ระมัดระวังค่ะ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าสลดแบบนี้อีกเนาะ